สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรานะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะมาแล้วนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้กดแชร์ให้ด้วยครับ นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม นะ แชร์แล้ว ชีเรน คำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้
แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์
กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะกดแชร์แล้ว นะครับกดแชร์แล้ว
ปักหมุดแล้วเห็นไหม
สวัสดีครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้
สวัสดีค่ะคุณโบนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเป็นธรรมทานก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว นะเข้ามากันได้ครับพิมพ์คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะก็
ถ้าถามความรักสั้นๆขอสถานะด้วยนะคะว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ อย่าถามเรื่องท้อง อย่าถามเรื่อง จะเลิกกันขาดไหม สามีใช่เนื้อคู่ไหม คนที่คบอยู่ใช่คู่แท้ไหม ถามได้นะคะในเรื่องการเงินการงาน นะคะ ความรักสุขภาพ โชคลาภนะคะ การเดินทาง การศึกษาถามได้นะคะ
นะกดเข้าไปครับแชร์แล้ว
อย่าถามสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าจะต้องดูแบบจ่ายค่าครูเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีครูนะคะ ต้องเปิดตาที่3นะคะ อาจารย์ท็อปจะใช้ การ บูชาครูก่อนแล้วถึงจะ สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอาจารย์ท็อปให้ครู เป็นผู้ ใ
สื่อจิตสัมผัสพิเศษ
ห้ครูท่านท้าวมหาพรหมของอาจารย์ท็อปเนี่ยค่ะเป็นผู้สื่อจิตกับอาจารย์ท็อปอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะ ดูเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นต้องมีค่าครูเท่านั้นนะคะแชร์แล้วค่ะโบ อยากรู้ว่าวันนี้จะได้เจอกับแฟน ที่เป็นตำรวจไหมคะ เพราะเวลาที่เขาจะมาหาเราไม่ว่างค่ะ
ไม่ได้เจอครับพูดตรงๆเลย
แชร์แล้วรินวันก่อนส่งข้อความไปหาคนชื่อบี เขารู้สึกไง มีเกณฑ์ที่เขาจะทักมาไหม
เดี๋ยวเขาก็ทักมาเองครับ
ค่ะ แชร์แล้วค่ะเทน ความรักโสด
จะมีคนมาคุยด้วยนะ ถึง2คน ภายใน วันเดียวกัน ไพ่มีอิทธิพลภายใน3วันนี้เท่านั้น
อาจารย์เขาทำไมต้องทำหน้าจริงจังขนาดนั้นด้วย
โดยมีท่านอาจารย์โอ
เอาใหม่ทำหน้างั้นใหม่ดิ
3วันนี้เท่านั้น
<laughs>
นะ ท่านอาจารย์โอทำลูกตาให้ดู นะ
อาจารย์ทอมนี่น่าเป็นนักแสดงนะ
กดแชร์ออกไป
<laughs> หนังบู๊อะไรอย่างเงี้ย
คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วเชเรนคำถาม แชร์แล้วเชเรนคำถาม
แสดงเป็นโจรร้าย <laughs> ดุร้าย
วันนี้ได้นั่งรถคันหนึ่งนะ
อืม
87ไอ้8377มีคนถามเข้ามา
8377ใช่ค่ะ อืมแชร์แล้วพึ่งเครื่องสำอางที่ค้างอยู่จะขายออกไหมคะ
ไม่ออกครับ3 วันนี้นะ
ขายไม่ออก
ถ้าอยากขายออกต้องบูชาเหรียญเศรษฐี
อืม เอาไปสวดคาถาเงินล้าน
มีคนถามอะไรเข้ามาอีก
อาจารย์โอน่ารักค่ะขอบคุณค่ะอืม ขอบคุณค่ะ
ก็
แต่อาจารย์ท็อปน่ารักกว่าอาจารย์ท็อปทำหน้าใหม่ดิ
สายอะไรนะ
สายอะไร
ไม่ใช่ที่นั่งรถ
8377
377รถคันนี้มันจะมีอุบัติเหตุ มันรู้สึกนะว่ามันจะมีอุบัติเหตุ
มีไปแล้วด้วย
อ่ะหมายดูดิ
แชร์แล้วกิฟพี่เฟิร์สยังรักเราแบบแฟนไหม ไม่อะสับสนน่ะเขากำลังสับสนอยู่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ อืม เหมือนยังตัดสินใจอะไรไม่ได้แปลกๆแบบอะไรอะ สับสนโลเลลังเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ
หืม
มาดูแลรายการเหมือนเดิม คืออุบัติเหตุนะมันเกิดขึ้นไอ้เลขอะว่าตังหงิดตังหงิดใจว่าเอ๊ะไอ้ 8377เนี่ย
อืม
ที่
37ไง
377 37นี่มันเป็นดาวอริกัน
เป็นคู่อริค่ะเป็นคู่อุบัติเหตุผ่าตัดแล้วก็ทะเลาะวิวาท
ไม่น่าเชื่อพอผมบอกเขาอะไรเสร็จใช่ป่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้อะ
ปรากฏ ถังอะไอ้รถอะด้านหน้าห้องเครื่องอะ ชนยับเลย ชนแบบน่าจะเละเลยแหละเพราะว่าไฟมันแก้ไม่ได้
กระโปรงยับ
นะ เมตตามหานิยม เหลือเวลาอีกราวๆนาทีครึ่งนะ อีก1 นาทีครึ่ง
ใครบอกว่าเราดู10 นาทีเองค่ะใช่ค่ะเราดู10 นาทีเองนะคะ แต่โอ้อยากจัดในไลฟ์สดของตัวเองอะหน้าเฟซตัวเองอะนานๆหน่อย
เดี๋ยวจะให้อาจารย์โอจัดเลยบุก
ให้อาจารย์ท็อปจัดอาจารย์โอด้วยนานๆเมื่อก่อนเราทำกันวันละ60
ให้อาจารย์โอเลยผมจะให้อาจารย์โอเดียว
คนนะติ๊กทีละคนทีละคน
เดี๋ยวให้อาจารย์โอบุกเลย หน้าเฟซเป็นสิทธิ์ของอาจารย์โอเต็มที่
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะ
อืม อ่ะจะไปกินก่อนไหมล่ะ
ไม่ใช่ทำไลฟ์สดก่อนเนี่ยแหละ
อืม เอาจริงๆแชร์อะไรชื่ออะไร
38377
เออ
วรทานทิพย์วานิชกิฟถามไปแล้วพี่เฟิร์สยังรักเราแบบแฟนไหมตอบไปแล้วนะคะ เขาสับสน คุณวรทานทิพย์วานิชเข้ามาอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
เวลาเหลืออีก40 วินะ ถ้าจะถามก็ถามตอนที่มีคำว่าสดอยู่เนี่ยแหละตรงเนี้ยถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วมันก็แปลว่าเราไม่ได้อยู่ มันมีนะเราออกไปเป็นชาติแล้วอ่ะประมาณ2 อาทิตย์แต่ยังเข้าไปถามอ่ะในคลิปไลฟ์สดเก่าอ่ะ
ถามแล้วหมดถามอยู่นั่นแหละไม่ยอมตอบให้สักที
คือไม่รู้เรื่องอ่ะ
มันออกไปตั้งนานคือมันจบไปแล้วค่ะมันเป็นคลิปย้อนหลังเนอะใช่ไหม
อ่ะไปไหนดูดิ
แชร์แล้วครับแบงค์ ผมจะมีเงินก้อนหลักล้านเดือนหน้าไหมครับและเบอร์ เนี่ย
โอ้
เบอร์นี้ใช้แล้วดีไหมครับจะมีปัญหาอะไรไหมครับดูผิดประเภทแล้วค่ะ
เยอะเกินครับ
ดูไพ่ยิปซีนะคะ3วันเท่านั้นนะคะ ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะดูข้างหน้านี้ถ้าเกิดคุณอยากถามว่าหลักล้านเดือนหน้านี่คุณมาดูส่วนตัวได้นะคะคำถามละ100 บาท คำถามจิตสัมผัส ถ้าคำถามจิตสัมผัส200 บาทคำถามทั่วไป ไพ่ยิปซีทั่วไปการงานการเงินอะไรอย่างนี้นะ ความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอะไรพวกนี้นะคำถาม100 บาทนะคะ คุณนายความรักโสด แชร์แล้ว
ระวังเจอคนมีครอบครัวมาเยือนครับ
คือความรักโสดยังไม่เจอคนจริงใจช่วงนี้ยังไม่เจอคนจริงใจในช่วงนี้ มีเกณฑ์ว่าจะโดนหลอกได้นะคะสร้างภาพมายาอาจจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่เข้ามาหาเราเขาพูดไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับนะ
ยังประมาณนั้น
รายการในรอบนี้
แชร์แล้วนายความรักโสดอ่ะ
ตอบไปแล้วไงไปแล้วครับสวัสดีครับ
ตอบให้หมดแล้วอ่ะ